มาดูต้นนี้นะครับ ต้นเล็กๆนะครับ แต่ว่าแจ๋วมากครับ พี่น้อง อ่ะพ่อพ่อ เอาใบไปทะเลียงต้น นี่ครับ เล็กแต่แจ๋วนะครับ มีสามทลาย นี่ แบบเซียนครับ เซียนเจ๋งนะครับ อุ้ย หัว นี่ครับ หนึ่งทลายนะครับ ก็ตามอายุของปาล์มนะครับ ทลายก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ครับ สองทลาย แล้วก็สามทลายนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เล็กแต่แจ๋วนะครับ